ไซน์หรือว่าผมว่าความอย่างที่ที่บอกไปว่าความ
อืมอืม
limitless ในการที่เขากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้เห็นทั่วไปในในคอนโดหรือในในปกติที่เราเห็นกันอะไรเงี้ยผมว่ามันดูสนุกแล้วมันดูมันดูเป็นอะไรที่ที่ที่เป็นอิสระดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจส่วนนี้ครับ
อืม อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะซึ่งแบบชอบคำนี้เหมือนกันนะ limitless บิวกิ้นเองก็เป็นคนหนึ่งรู้สึกไหมว่าเราเอง limitless
ก็คิดประมาณหนึ่งครับก็รู้สึกว่าก็ทำไปเรื่อยๆครับ
<laughs> เนอะ คือ เราไม่หยุดเพราะเคยเห็นคลิปสัมภาษณ์เรานะว่าแบบ
ครับ
ถ้าเป็นคนที่อยากอยากทำอะไรก็ทำก็คือเหมือนไปเรียนเพื่อเพื่อได้แบบรู้ลึกจริงจังอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ททำไมถึงทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ อันนี้คือชมนะ
ฮะ
<laughs> ทำไมถึงมี
ผม
nature นี้อ่ะ
ผมผมจริงๆอะผมผมค่อนข้างชอบวิธีคิดแบบเหมือนที่บอกตะกี้หมายถึงว่าเหมือนกับที่ที่ที่ reference เขาพยายามจะนำเสนออยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีกรอบอะไรขนาดนั้นกับสิ่งที่มันเป็นอยู่กับแม้กระทั่งกับชีวิตเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอ่าเรียนอย่างหนึ่งไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นมันมันไม่ได้สามารถทำได้
เออ
แล้วก็เพิ่มเติมได้สามารถแบบ
อืม
expand หา key skill ให้เราใหม่เรื่อยๆก็ได้
โอเคโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากอันนี้คือสะท้อนตัวผมเองเหมือนกันนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่แล้วเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเหมือนกันนะฮะว่าเออไม่ใช่แค่ทำพิธีกรนะอาจจะหลากหลายนะแล้วก็ชีวิตไม่ได้มีแค่ limit หรือว่ากรอบที่เราตีให้กับตัวเอง
ครับ
ชอบมากชอบมากอ่ะแต่นอกจากเรื่องของ reference condo สำหรับ reference Kaset District
ครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษ
ก็จริงๆ ถ้าผมชอบที่สุดก็คือน่าจะเป็นอ่า Vertical Space นี่แหละครับ เพราะว่า
เออ
อันนี้น่าจะเด่นสุดแล้วเพราะผมรู้สึกว่ามันอ่าปกติเวลาเราอยู่คอนโดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าบางบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเออมันมันพอหลังคามันมันไม่ได้สูงมาก
อืม
เราจะรู้สึกเหมือนอึดมีความอึดอัดอะไรเงี้ยแต่พออ่า
อืม อืม
Reference Kaset District เนี่ยมันเขาตีขึ้นไปสูงเพดานสูง สี่จุดแปดมันทำให้รู้สึกว่ามันมันเหมือนอยู่บ้านได้ฟังก์ชันเหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ย
เพดานสี่จุดแปดอืม เออจริงมากจริงมากนะแล้วเนี่ยคือเป็นตัวแทนของแบบคือเรานี่คาบเกี่ยวนะอาจจะ
เนาะ
Gen Gen Y คาบเกี่ยวไป Gen Z อย่างเงี้ยนะ
ผมเป็นเป็นต้นต้น Gen Z ครับต้น Gen Z ใช่
อะไรประมาณ เนี้ยใช่ซึ่งนี่แหละให้ความสำคัญกับเรื่องของดีไซน์
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ได้รับแรงบันดาลยิ่งเราในสายนี้ต้องหาแรงบันดาลใจรอบตัวอยู่เสมอ
ตลอดเวลาครับ
งั้นมันจะดีซะมากกว่าถ้าแน่นอนการออกไปหาแรงบันดาลใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีแรงบันดาลใจอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันกับการที่หาแรงบันดาลใจกับที่อยู่อาศัยที่เราอยู่นี่แหละ
ครับ แล้ว environment นี่มันสำคัญมากเลยนะพี่แบงค์เวลาแบบนั่งคิดงานทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เวลาเราอยู่ในที่ที่ที่มี environment ที่ถูกต้องอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราสบายที่จะคิดแล้วเราจะเจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืมจริงจริงเนอะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจนะฮะของเอ่อ reference condo เลยนะครับกับเพดานสูง สี่จุดแปด เมตรนะฮะ high ceiling ซึ่งต้องบอกว่า Highest บนถนนงามวงวานเลย สามารถพูดคำนี้ได้เลยนะ
ใช่ค่ะฝ้าสูงที่สุด และตัวอาคารก็สูงที่สุดด้วย
อ่า สูงที่สุดด้วยแล้วก็สูงแบบนี้ทุกห้องเลยด้วยนะครับ นี่คือ Reference Kaset District นะฮะแล้วก็มีน้องบิวกิ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์ของทั้ง สาม โครงการเลย Reference Condo นะฮะอยากให้ทั้ง สาม ท่านได้ฝากทิ้งท้ายในในมุมของตัวเองพี่พี่เดย์ครับ ครับผมเชิญได้เลย
สำหรับผมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์แรกที่ได้ร่วมงานกับทาง เอส ซี Asset นะครับ แล้วก็เป็นโจทย์ที่จะว่ายากก็ยากเหมือนกันที่ต้องออกแบบเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบ
อืม
flexible furniture มีฟังก์ชันที่หลากหลายภายในตัวเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อยากจะฝากผลงานฝากคอลเลกชันนี้ที่ถือว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษ